สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3นะคะก็ยังอยู่กับคุณครูประกายอุทโธเช่นเคยใช่ไหมลูกหรือคุณครูแวงนั่นเองนะคะ เป็นไงบ้างลูกเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาของการหารอย่าลืมนะคะการแก้โจทย์ปัญหานะคะจะมี4ขั้นตอนด้วยกันนะคะขั้นที่1เป็นอะไรลูก อ่านและวิเคราะห์โจทย์ให้เข้าใจใช่ไหมคะโจทย์กำหนดอะไรให้เรามาโจทย์ถามหาอะไรนะคะต่อไปขั้นตอนที่2นะคะก็คือการ วางแผนใช่ไหมคะจะใช้วิธีการบวกการลบการคูณหรือการหารในการแก้ปัญหาเมื่อ รู้แล้วนะคะก็เขียนให้อยู่ในรูปของประโยคสัญลักษณ์ใช่ไหมลูกต่อไปเมื่อได้ประโยคสัญลักษณ์แล้วเราก็เข้าสู่ขั้นตอนที่3ก็คือการลงมือทำหรือการแสดงวิธีทำนั่นเองใช่ไหมลูก เมื่อได้ขั้นตอนที่3แล้วแสดงวิธีทำหาคำตอบได้แล้วขั้นที่4ก็จะเป็นการตรวจคำตอบนั่นเองหรือการตรวจสอบดูว่าคำตอบที่เราได้นั้นถูกต้องหรือไม่ใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูมีอะไรมาให้นักเรียนได้เรียนนะคะมาดูกันเลยค่ะ นะคะก่อนที่เราจะไปเรียนในวันนี้นะคะให้นักเรียนนั้นหยิบหนังสือแบบฝึกหัดขึ้นมาก่อนลูกเรามาเฉลยการบ้านก่อนใช่ไหมลูกหนังสือแบบฝึกหัดแล้วเปิดไปหน้า66นะคะเปิดในหน้า66นะคะนักเรียนคนไหนทำมาแล้วบ้างเอ่ย คนไหนยังไม่ได้ทำลูก เปิดมาพร้อมกันกับคุณครูเลยค่ะเปิดไปดูในหน้า66ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ นะคะก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดกันก่อนนะลูกนะเขาบอกว่าให้นักเรียนนั้นนะคะเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบใช่ไหมคะข้อที่1นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3จำนวน44คนนะคะไปชมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะลูกครูแบ่งนักเรียนทั้งหมดออกเป็น4กลุ่ม นะคะกลุ่มละเท่าๆกันนะคะแต่ละกลุ่มมีนักเรียนกี่คนนะคะสามารถเขียนในรูปของประโยคสัญลักษณ์ก็คือ44หาร4เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมใช่ไหมลูกดังนั้นเวลานักเรียนหาคำตอบนะคะ44หาร4นะคะ4เท่าไหร่ได้4เท่าไหร่ได้4ก็4 1 4ใช่ไหมลูกตัวนี้ก็4 1 4ดังนั้นก็จะได้เท่าไหร่ลูก แต่ละกลุ่มนะคะมีนักเรียนทั้งหมด11คนใช่ไหมคะ แต่ละกลุ่มนะคะ มี4กลุ่มใช่ไหมจากเด็กนักเรียน44คนนะคะดังนั้นแต่ละกลุ่มก็จะมี11คนต่อไปข้อที่2ลูก นัดบรรจุน้ำมังคุดนะคะจำนวน44กระป๋องลงใน ตะกร้านะคะตะกร้าละ8กระป๋องนะคะนัดต้องใช้ตะกร้ากี่ใบและเหลือน้ำมังคุดกี่กระป๋องนะคะประโยคสัญลักษณ์นะคะนักเรียนคะน้ำมังคุดนั้นมี44กระป๋องนะคะลงในตะกร้านะคะตะกร้าละเท่าๆกันก็คือตะกร้าละ8กระป๋อง นะคะ8กระป๋องตัวนี้นะคะจะใส่ตะกร้าได้กี่ใบและเหลือน้ำมังคุดอีกกี่กระป๋องนะคะแสดงว่าถ้าเหลือก็แสดงว่ามีตัวเศษใช่ไหมลูกเขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อนนะลูกนะ44หาร8เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะเราก็มาคิดในกระดาษทดใช่ไหมลูก44ตรงนี้นะคะหาร8 8เท่าไหร่ได้44ลูก8เท่าไหร่คะ8 5 40ใช่ไหมคะ8 5 40ดังนั้นเหลือเศษเท่าไหร่ลูกเศษ4ใช่ไหมคะเหลือเศษ4นะคะดังนั้นเราก็สามารถตอบได้ก็คือนัดต้องใช้ตะกร้า5ใบและเหลืออีก4กระป๋องใช่ไหมลูก ต่อไปไปดูข้อที่3นะคะ ดูข้อที่3อารันนะคะเก็บมะม่วงได้65ผลแบ่งให้เพื่อน7คนนะคะคนละเท่าๆกันนะคะเพื่อนแต่ละคนได้มะม่วงกี่ผลและอารันเหลือมะม่วงกี่ผลนะคะ แบ่งให้เพื่อน7คนเท่าคนละเท่าๆกันใช้เป็นประโยคสัญลักษณ์ก็จะใช้ในวิธีการหารใช่ไหมลูก65หาร7เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะดังนั้นเราไปคิดหาคำตอบในกระดาษทดใช่ไหมลูกอ้าว65ตั้ง นะคะ หารด้วย7นะคะ7 7อะไรลูก7เท่าไหร่คะ นักเรียนตอบอะไรคะ7 9เท่าไหร่ลูก7 9เท่าไหร่ครับ7 9 63ใช่ไหมคะ7 9นั้นได้เท่ากับ63ดังนั้นเหลือเศษอยู่เท่าไหร่ลูก เหลือเศษ2ใช่ไหมคะ ดังนั้นก็จะตอบมีมะม่วง9ผลและอลันเหลือมะม่วงอีก2ผลนะคะ เพื่อนแต่ละคนนะคะเพื่อนแต่ละคนจะได้มะม่วงไป9ผลนะคะและอารันก็ยังเหลือมะม่วงอีก2ผลนั่นเองนะคะตัวเศษนะคะก็คือตัวเหลือนั่นเองนะคะ ต่อไปในข้อที่4ลูก ภัตตาคารนะคะแห่งหนึ่งมีเก้าอี้84ตัวโต๊ะแต่ละตัวประกอบด้วยเก้าอี้6ตัวนะคะภัตตาคารแห่งนี้มีโต๊ะกี่ตัวนะคะเราก็สามารถเขียนในรูปของประโยคสัญลักษณ์ ก็จะได้84หาร6นะคะนักเรียนได้คำตอบเท่าไหร่คะเรียนทำมาแล้วได้เท่าไหร่คะ 14 ตัวใช่ไหมคะก็คือ6 1 6 6 7 8 ทดไป2นะคะเอา2มาให้4เป็น24 6เท่าไหร่ได้24ก็6 4 24ใช่ไหมคะดังนั้นภัตตาคารแห่งนี้ก็จะมีโต๊ะทั้งหมดเท่าไหร่ลูก14ตัวนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายลูกข้อสุดท้ายข้อที่5นะคะ อาจารย์รุ่งฟ้านะคะซื้อโดนัทนะคะมาเลี้ยงนักเรียนจำนวน170คนนะคะนักเรียนนะคะแต่ละคนรับประทานโดนัทได้2ชิ้นนะคะนักเรียนได้รับประทานโดนัทนะคะ ได้กี่คนนะคะถามว่ากี่คนนะคะแต่ละคนนะคะจะได้คนละ2ชิ้นแต่จะได้กี่คนเราก็สามารถเขียนในรูปของการ หารใช่ไหมลูกหารประโยคสัญลักษณ์ก็คือ170หาร2ได้เท่าไหร่ลูก นักเรียนได้เท่าไหร่คะ นักเรียนตอบมาเท่าไหร่ลูก85คนใช่ไหมคะ นะคะก็คือ2 8 16ใช่ไหมลูก16ทดไป1 2เท่าไหร่ได้10ก็2 50นะคะดังนั้นนะคะนักเรียนจะรับประทานโดนัทได้85คนนะคะคุณครูเก่ง ใจดีมากเลยใช่ไหมลูกนำโดนัทมาเลี้ยงเด็กๆด้วยใช่ไหมคะนะคะสำหรับการบ้านนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะนักเรียนคนไหนที่ผิดตรงไหนนะคะแก้ไขให้ถูกต้องนะคะส่วนคนไหนที่ยังไม่ได้ทำก็ทำไปพร้อมกับคุณครูได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะว่าวันนี้คุณครูมีอะไรมาสอนนักเรียนนะคะมาดูกันเลยค่ะ นะคะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูจะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่6นะลูกนะเกี่ยวกับเรื่องเศษส่วนนะลูกนะ ในเรื่องเศษส่วนแล้วนะคะ นักเรียนต้องตั้งใจฟังแล้วนะลูกนะอ้าวไปดูกันเลยค่ะ ในเรื่องเศษส่วนนะลูกนะเรื่องแรกนะคะที่เราจะเรียนก็คือการบอกการอ่านและการเขียนเศษส่วนนั่นเองนะคะเรามาดูกันเลยค่ะ นะคะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องที่1นะคะที่เราจะเรียนก็คือการบอกการอ่านและการเขียนเศษส่วนนะลูกนะเศษส่วนของสิ่งของหนึ่งสิ่ง นะลูกนักเรียนดูตามรูปภาพเลยนะคะคุณครูจะมีรูปภาพหรือแผ่นกระดาษวงกลมหนึ่งวงนะคะนักเรียนสังเกตนะคะมันจะมีสีแดงกับสีขาวใช่ไหมลูก คุณครูแบ่งออกเป็น2ส่วนเท่าๆกันนะคะแล้วระบายสีไป1ส่วนก็คือระบายสีแดงนั่นเองนะคะ ส่วนที่คุณครูระบายสีนะคะก็จะเป็น1ใน2ของรูปนะคะคุณครูแบ่งออกเป็น2ส่วนใช่ไหมคะอันนี้ส่วนที่1 นี้ส่วนที่2นะคะ ส่วนที่1และส่วนที่2นะคะตรงนี้ในนี้ เรา ระบายสีนะคะก็คือส่วนที่เป็นสีแดงนะคะส่วนที่ระบายสีนะคะเป็น1ใน2ของรูปนะลูกนะ ใน1ใน2สามารถเขียนในรูปของเศษส่วนก็คือเศษ1ส่วน2นะคะคือตัวนี้นะคะ1ใน2นะลูกนะ เขียนในรูปเศษส่วนนะคะ เวลานักเรียนอ่านนะคะ อ่านว่าเศษ1ส่วน2นะคะ อ่านเศษส่วนนะคะ อ่านว่าเศษ1ส่วน2นะลูกนะ1นะคะเขาเรียกว่าอะไรลูก ตัวข้างบน1ตรงนี้เขาเรียกว่าตัวเศษนะคะส่วน2นะคะ2ด้านล่างตัวนี้เขาเรียกว่าตัวส่วนนะลูกนะ เส้นขั้นระหว่างตัวเศษและตัวส่วนนะคะก็คือตัวนี้ใช่ไหมลูกตัวนี้เขาเรียกว่าเส้นขั้นระหว่างตัวเศษและตัวส่วนนะลูกนะ ดังนั้นเราจึง เรียกว่าเส้นขั้นเศษส่วนแต่เวลาเราอ่านนะคะเราต้องนำเศษขึ้นก่อนนะลูกนะเศษ1ส่วน2เห็นไหมคะนักเรียนต้องอ่านให้ถูกต้องด้วยนะคะ1เขาเรียกว่าตัวเศษ2เขาเรียกว่าตัวส่วนนะคะแต่มี ขีดตรงนี้อยู่เขาเรียกว่าเส้นขั้นเศษส่วนนั่นเองนะคะ เป็นไงบ้างคะเศษส่วนของสิ่งของ1สิ่งนะคะเดี๋ยวเรามาดูต่อเลยนะลูกนะ นะคะเดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะลูกนะดูรูปภาพคุณครูนะลูกนะจากรูปภาพนะคะจะเป็นแผ่นกระดาษรูปสี่เหลี่ยมหนึ่งรูปใช่ไหมคะ แล้วคุณครูแบ่งออกเป็น5ส่วนเท่าๆกันนะคะ1 2 3 4 5นะคะจากนั้นนะคะคุณครูระบายสีนะคะสีเหลืองอยู่3ส่วนด้วยกันนะคะส่วนที่ระบายสีนะคะเป็น3ใน5ของรูปนะคะ3ใน5สามารถเขียนในรูปเศษส่วนก็คือเศษ3ส่วน5นะคะ เวลาเราอ่านก็เหมือนกันนะคะอ่านว่าเศษ3ส่วน5นะคะเรียนดูดีๆนะคะตัวนี้นะคะเป็นการอ่านนะคะเขียนให้ถูกต้องด้วยนะคะ จากนั้นนะคะเขาก็จะเรียกตัว3ว่าเรียกว่าอะไรลูก3เป็นตัวเศษใช่ไหมลูกส่วน5เป็นตัวส่วนใช่ไหมคะเส้นขั้นระหว่างเศษและตัวส่วนเขาเรียกว่าเส้นขั้นเศษส่วนนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะคุณครูแบ่ง ออกเป็น5ส่วนระบายสีไป3ส่วนเขียนในรูปเศษส่วนก็คือเศษ3ส่วน5เวลาอ่านก็อ่านว่าเศษ3ส่วน5นะคะเป็นไงบ้างคะพออ่านเศษส่วนได้ไหมลูกจากรูปภาพที่กำหนดให้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งรูปภาพนะคะ คุณครูจะเป็นรูปภาพนะคะที่เป็นรูปสามเหลี่ยมหนึ่งรูปนะคะจากนั้นคุณครูก็แบ่งออกเป็น4ส่วนเท่าๆกันนะคะเมื่อแบ่งออกไปแล้วคุณครูระบายสีนะคะระบายสี สีฟ้า กี่ส่วนลูก3ส่วนใช่ไหมลูกคุณครูระบายสีฟ้า3ส่วนนะคะดังนั้นส่วนที่ระบายสีนะคะก็คือ3ใน4ของรูปนั่นเองนะคะก็เขียนในรูปเศษส่วนก็คือเศษ3ส่วน4นะคะเศษ3ส่วน4นะคะ3จะเป็นตัวเศษนะคะเส้นขั้นเศษส่วนแล้วก็4ก็เป็นตัวส่วนนะลูกนะดังนั้นเวลาเราอ่านก็อ่านได้ว่าอะไรลูกเศษ3ส่วน4ใช่ไหมคะ เป็นไงบ้างคะจากตัวอย่างที่คุณครูนำมาให้นักเรียนได้เรียนนะคะมีทั้งวงกลมสี่เหลี่ยมและสามเหลี่ยมนะคะแต่นักเรียนจะสังเกตได้ว่าในแต่ละส่วนนะคะที่คุณครูนำมาให้นักเรียนในแต่ละรูปที่คุณครูนำมาให้นักเรียนดูนั้นแต่ละส่วนเขาจะแบ่งเท่าเท่ากันใช่ไหมคะต้องแต่ละรูปนั้นต้องแบ่งให้เท่ากันนะคะถึงจะเป็นเศษส่วนที่ถูกต้องนะลูกนะแบ่งให้เท่ากันแล้วระบายสีเท่าไหร่ จากเท่าไหร่ก็คือของรูปทั้งหมดแบ่งเท่าไหร่นั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะคะ นะคะเดี๋ยวเรามาลองทำแบบฝึกหัดกันดูนะคะ ให้นักเรียนนะคะเขียนเศษส่วนและคำอ่านของเศษส่วนจากภาพที่แลเงาต่อไปนี้นะคะนักเรียนสังเกตดูในข้อที่1นะลูกนะข้อที่1ของคุณครูนะคะ คุณครูแบ่งออกเป็นกี่ส่วนลูก2ส่วนใช่ไหมคะแล้วคุณครูระบายสีม่วงกี่ส่วนลูก1ส่วนดังนั้นเขียนในรูปเศษส่วนก็คืออะไรลูก เศษ1ส่วนอะไรคะ ส่วน2ใช่ไหมคะคำอ่านก็เหมือนกันอ่านว่าเศษ1ส่วน2เป็นไงบ้างคะ ถูกต้องไหมเอ่ย ต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูในข้อนี้ต่อเลยนะคะฝั่งขวามือนะคะจะเป็นข้อที่6นะลูกนะพอดีคุณครู ทำมาเป็นเรียงมาแต่ทีนี้ขอ อธิบายฝั่งนี้ก่อนละกันนะลูกนะ ตัวนี้คุณครูแบ่งออกเป็น2ส่วนเท่าๆกันใช่ไหมคะระบายสีไป1ส่วนนะคะเขียนเป็นเศษส่วนก็ได้เท่ากับเศษ1ส่วนอะไรลูก ส่วน2ใช่ไหมคะ หรือคำอ่านก็ได้เท่ากับเศษ1ส่วน2นะคะต่อไปมาดูในข้อที่2ฝั่งนี้นะคะคุณครูระบายแบ่งออกเป็นกี่ส่วนลูก4ส่วนใช่ไหมคะ4ส่วนเท่าๆกันระบายสีไป1ส่วนนะคะดังนั้นเขียนเศษส่วนได้คืออะไรลูก เศษ1ส่วน 4ใช่ไหมคะหรือเวลาอ่านได้เท่ากับเศษ1ส่วน4นะคะเห็นไหมคะ1คือตัวเศษ4คือตัวส่วนนะคะเวลาอ่านก็คือเศษ1ส่วน4นะคะ ต่อมาข้อถัดมาคือข้อที่7นะลูกนะข้อที่7ก็แบ่งออกเป็น4ส่วนเหมือนกันใช่ไหมคะระบายไป1ส่วนนะคะระบายสีไป1ส่วนนะคะเขียนได้ก็คือเศษ1ส่วน อะไรลูกส่วน4ใช่ไหมคะ ดังนั้นคำอ่านก็คือเศษ1ส่วน4นะคะเป็นไงคะ ถูกต้องไหมเอ่ย พอทำได้ไหมลูก พออ่านเป็นไหมตัวเศษและตัวส่วนนะคะเดี๋ยวเรามาดูต่อเลยละกันนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูในข้อที่3นะคะข้อที่3นักเรียนคะคุณครูแบ่งออกเป็นกี่ส่วนลูก9ส่วนใช่ไหมคะแล้วระบายสีไปกี่ส่วนลูก6ส่วนใช่ไหมคะดังนั้นเราก็สามารถเขียนเป็นเศษส่วนก็คือ6ส่วนอะไรลูก ส่วน9ใช่ไหมคะ ดังนั้นเวลาอ่านเท่าไหร่ลูกอ่านว่าเศษ6ส่วน9นั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูรูปถัดไปเลยดีกว่านะคะฝั่งนี้นะคะแบ่ง ออกเป็น3ส่วนเท่าๆกันระบายสีไปเท่าไหร่ลูก2ส่วนใช่ไหมคะก็จะได้เศษ2ส่วนอะไรลูก ส่วน3ใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะเขียนในรูปเศษส่วนก็คือเศษ2ส่วน3นะคะอ่านว่าเศษ2ส่วน3นะคะ ต่อไปมาดูในข้อที่4นะคะข้อที่4คุณครูแบ่งออกเป็นกี่ส่วนลูก4ส่วนใช่ไหมคะระบายสีเหลืองกี่ส่วนลูก3ส่วนใช่ไหมคะดังนั้นเขียนในรูปเศษส่วนก็คืออะไรลูก3ส่วน ส่วนอะไรคะ4ใช่ไหมคะแต่เวลาอ่านว่าอะไรลูกเศษ3ส่วน4ใช่ไหมคะ อย่าลืมนะคะดูส่วนที่แบ่งออกนะคะเท่าๆกันก่อนแล้วค่อยมาดูส่วนที่ระบายสีนำส่วนที่ระบายสีนะอยู่ข้างบนเป็นตัวเศษนะคะส่วนตัวส่วนนะคะแต่ละส่วนที่เท่าๆกันนะคะจะอยู่ด้านล่างนะคะคือ4ส่วนเท่าๆกัน ต่อไปมาดูข้อถัดไปนะคะฝั่งนี้คุณครูก็แบ่งออกเป็น3ส่วนใช่ไหมลูก1 2 3ส่วนระบายสีเขียวไป2ส่วนเขียนเศษส่วนก็คืออะไรลูก2ส่วน ส่วนอะไรคะ3ใช่ไหมคะหรือเวลาอ่านก็คือเศษ2ส่วน3นั่นเองนะคะเป็นไงคะเศษส่วน ต่อไปไปดูข้อถัดไปเลยค่ะมาดูข้อที่5นะคะคุณครูแบ่งออกเป็น6ส่วนเท่าๆกันนะคะระบายสีไป5ส่วนนะคะคุณครูก็จะเขียน5เป็นตัวเศษอยู่ข้างบนนะคะส่วนตัวส่วนก็คือส่วนที่เราแบ่งออกเท่าๆกันก็คือ6ใช่ไหมลูกดังนั้นเวลาเราอ่านเศษส่วนก็จะได้เท่ากับเศษ5ส่วน6นะคะ มาดูข้อ10ข้อสุดท้ายนะลูกนะ ข้อสุดท้ายแบ่งออกเป็นกี่ส่วนลูก4ส่วนใช่ไหมคะระบายสีไป3ส่วนก็คือสีม่วงใช่ไหมลูกก็จะเขียนได้คือ ตัวที่ระบายสีเขียนเป็นตัวเศษนะคะ ส่วน มีกี่ส่วนลูก4ส่วนใช่ไหมคะเราก็เขียน4ลงไปนะคะดังนั้นเราก็จะสามารถอ่านเศษส่วนก็คือเศษ3ส่วน4นั่นเองนะคะเป็นไงคะแบบฝึกหัด10ข้อ พอเข้าใจยิ่งขึ้นใช่ไหมลูกนะคะดังนั้น จะขอฝากแบบฝึกหัดให้กับนักเรียนนะคะมาดูกันเลยค่ะ นะคะสำหรับวันนี้นะคะขอฝากการบ้านนะคะก็คือทำลงในแบบฝึกหัดในหน้า77นะลูกนะในหน้า77ก็จะมีโฉมหน้าเป็นอย่างนี้นะคะให้นักเรียนดูจากรูปภาพนะคะให้เขียนในรูปเศษส่วนพร้อมกับคำอ่านนะลูกนะ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ